อือฮึ คนอัน จีน คนเวียด คนจีนล่ะมั้ง <chuckles> เว้าภาษาจีน ขอบคุณมากนะคะพี่สายพิณ ขอบคุณมากมายค่ะ เพราะมันถ่ายวิดีโอไม่ทันก็เลยเอาเป็นไลฟ์สด เดี๋ยวค่อยมาตัดเป็นวิดีโอเอา จะได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังด้วย ดูสิอากาศ มันเป็นอากาศบงกช เขาวงกตอะไรไม่รู้ดูสิ ภูเขาก็เหมือนเขาวงกตนะ แสงอาทิตย์ข้างหลังโน้น
Saufen vorne.
Have restaurant ไป
Der Park
Yeah. How long you can parking?
Stunde.
Two hour. <chuckles> ไป เพิ่นว่าอยู่หม้องหั้นมีร้านอาหารว่าซั้นไป ไปกันต่อ มืด มืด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  โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ มันเป็น ตรงที่เรามาถ่ายรูปเมื่อก่อนนี่ล่ะ เป็นสวนหย่อม Thank you. That's good. Thank you. สวนหย่อม <chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้ไลน์หาเลยช่วงนี้ยุ่งค่ะ จ้า ไม่เป็นไรคุณนาง พาก็ไม่ได้เขียนหา <chuckles> พาก็ไม่ได้เขียนหาคุณนางเหมือนกัน เดี๋ยวว่างเรา เราค่อยเขียนหากันเนาะ เป็นไรหรอก เราไม่ได้เขียนหากัน เราก็ยังรักและคิดถึงกันเหมือนเดิมนั่นแหละ เนาะคุณนาง <chuckles> อ๋อ มาที่นี่อีกแล้วนี่ ไอ้ที่ ที่โบสถ์ ไอ้ที่ไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้ ที่ไอ้โอเบิร์นโฮเฟินที่เป็นโบสถ์เนาะ ก็ใส่ ก็เอากล้องนั่งส่อง <chuckles> กล้องส่องยาว แบบมันมองเห็นน่ะ ผัวเมียคู่นี้นั่งคู่กัน ยายกับตา ดูเหมือนผู้ดีมีตังค์อะ นั่งคู่กันสวยๆ ทั้งผัวทั้งเมียนั่งดูแบบสง่าราศีเลยดูเห็นไหมข้างหลังอะ นั่งดูแบบผู้ดีผู้ดีเลยอะ นี่เนาะ วิวก็จะประมาณนี้เนาะ จะถ่ายอย่างนี้มันจะมืดเนาะ อากาศก็จะประมาณนี้เลย ก็อีกกี่เดือนแล้วเนาะ ไอ้นี่ก็เดือน เดือนอะไรเดือนนี้เดือน Juli im Moment noch nicht Oktober
Morgen.
Tomorrow อ๋อ มื้ออื่นเดือน October เนาะ October November December พฤศจิกา เอ้ย ตุลาเนาะ เข้าตุลาแล้ว ตุลานี่ก็ช่วงไอ้นี่เนาะ ช่วงอากาศประมาณนี้ ตุลาใช่ ตุลาพฤศจิกา ช่วงนี้ก็ที่เยอรมันเนาะ เขาจะไอ้นี่ จะ Oktoberfest ที่เยอรมัน ลมนะเนี่ย ลมวิววิววิว อากาศเนาะ ตรงนี้อ่ะ ตรงสวนหย่อมตรง park ตรงเนี้ย เขามาถ่ายหนังนะ ข้างหลังที่แต่พาไม่ได้เดินขึ้นไป มาถ่ายละครไทยเรื่องไอ้ลิขิตรัก ยาย่ากับณเดชน์มั้งแสดง เรื่องลิขิตรัก <laughs> นางหัวใจ love love มาให้เหมือนเดิมขอบคุณนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ใครอีกคนนึง พี่สายพินเหรอ สองอาทิตย์ มีอยู่สาม มีอยู่สามคนแต่เห็นคุยกันอยู่สองคนเอง สามกับคนไลฟ์ อีกคนนึงผู้ใดเนาะ แบ ไปดีเซฟอร์วิน ไป this way มันเห็นไม่ใกล้หรอก มันก็ไกลอยู่แม่น้ำ จะมาดูตรงที่ว่าเขาเข้าเข้าเส้นชัย ชอบง่วงๆเวลาตอนประมาณบ่ายๆนี้ชอบนอน <laughs> เป็นคุณนางคงสบายดีอยู่เนาะ คิดว่าคงสบายดีเนาะ แว ไอ ไปโอเลง เดี๋ยวนะพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ทำไฮไลท์